วันนี้ก็ขอสอนกรรมาฐานพิรวมไปพิเศษการเจริญกรรมาฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทจริงๆแล้วพระเจ้าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์คือไปนิพพานแต่ว่าผลการปฏิบัติจริงๆถ้าบาังเอิญเราปนิพพานไม่ได้ได้เราก็พ้นทุกเล็กคือไปสวรรค์ได้ ถ้ามีกำลังใจทรงชานก็สามารถไปพรมามโลกได้ถ้ามีจิตสะอาดถึงที่สุดก็สามารถปฏิพาณได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติกรรมฐานถึงแม้ว่ายังไม่ตายถ้าจิตยังต่ำเข้าถึงอุปจาระสมาธิมีความเป็นอยู่เป็นมนุษย์ก็มีอารมณ์สงบลาบสการะก็มาก เพราะลาบสกาละที่จะเกิดนี่เกิดจากความไม่วุ่นวายของจิตถ้าจิตมีความวุ่นวายมากลาบก็กลัวลาบมาไม่ได้จิตมีความวุ่นวายน้อยลาบก็เกิดมากขึ้นถ้าจิตสงบมากลาภก็มากขึ้นถ้าจิตไม่มีกิเลสเลยลาบมากหนักก็ดูตัวอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พพระุทธเจ้าสุตากิลเลศเป็นสมุทิเตรหานเป็นพระอะหันองค์แรกของโลกเขาถือว่าเป็นจอมพระอะหันเความจริงพพระุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าตอนที่ออกมาหาพิเทศรมไม่มีอะไรเลยมีม้ามาตัวหนึ่งกับมีนายชนะคนหนึ่งน้า่ีสุดม้าก็ตายแต่ชนะก็กลับ พระพุทธเจ้าก็ทรงมีผ้านุ่งหนึ่งชุดผ้าห่มหนึ่งชุดแต่ต่อมาเมื่อเป็นู้่อเบสเสมาทัโพปิยานแล้วอันดับแรกพระเจ้าพิเภสัยก็ถวายพระเวรวันมหาวิหารรายคานับจํานวนหลายสิบโกดนี่เพราะอะไรเพราะว่าพระุทธเจ้าบทจีเลสแล้วต่อไปเขาถวายวิหารแต่หลังๆห,หลังเป็นราคาไปสิบสิบโกด โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหายคนนานวิสาขาผ้าพื้นหนึ่งมีเพื่อนสาวก็บอกว่ามีผ้าอยู่ผื้นหนึ่งราคาสองแสนจะหาไปนะอยากจะปูในวิหารนั้นนวิสาขาก็บอกว่าไปปูได้ถ้าผ้าพืา้นไหนมนราคาตั่มกว่าพื้นนี้ให้เอาขึ้นมาแล้วก็บทับไปตัวแทนเป็นไะว่าเพื่อนหญิงคนนั้นมีผ้าราคาสองแสนตำลึง ก็หาวนะเท่าหนึ่งจำเรหาที่ปูไม่ได้เพราะผ้าปูแต่ละผืนเขาแพงกว่าผ้าที่เธอมีอยู่มันก็รวมความมารั์สมบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับพระเจ้าก็เพราะอาศัยพระเจ้าบดทกิเลยฉะนั้นถ้าความวุ่นวายของจิตน้อยลาบก็เกิดมากเมื่อคนที่ปฏิบัติจะมาถานก็ต้องตัดความวุ่นวายของจิตค่อยๆตัดเล็กอันดับแรก ก็พยายามตัดโลภะความโลภด้วยการให้ทานแต่แรกจริงๆเริ่มต้นในการเจริรกรมมาฐานก่อนที่ทำอะไรทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอุทุมบิิกาสูตรเป็นพื้นฐานของวิชาสามอันดับแรกพุทธเจ้าประก่อนจะภาวนาและพิจารณาทั้งหมดให้แผ่เมตตาไม่ตมแต่นยไปในจักรวาลทั้งปวงก่อน คำว่าเมตตาคือความรักไม่ใช่แผ่ด้วยใจนึกตามแบบปฏิบัติอันนี้ไม่ถูกมันต้องเป็นไปได้วยความจริงใจเราคิดว่าชีวิตของเราเกิดมาแล้วก็ตายความสุขของเราจะมีเกิดขึ้นได้อย่างยิ่งก็คือความเป็นมิตรฉะนั้นเราจะเป็นมิตรที่ดีของ,ของคนและสัตว์ทั้งโลก คนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกดีเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะไม่มีเวรมีภัยกับใครเราจะเป็นที่รักของคนทุกคนและสัตว์ทุกตัวคิดอย่างนี้คิดด้วยความจริงใจตั้งใจทําอย่างนั้นจริงๆแล้วใหม่ๆมันจะลืมบ้างไม่ลืมบ้างกัเป็นของธรรมดาแล้วก็รารการในสองกุณาความสงสาร เราจะมีความสงสารคนและสัตว์ทั้งโลกถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขตามกำลังของเราและบริการในสามมุตตามีจิตอ่อนโยนเราจะไม่ฉ้าทิ่สยาใครเมื่อใครได้ดีพอยินดีด้วย แล้วก็ที่สี่เบกขาวางเฉยเราคิดอยากจะช่วยทุกคนในโลกทุกสัตว์ในโลกให้มีความสุขแต่ว่าในเมื่อเขามีความทุกข์โอกาสที่ช่วยเขาเรามันมีเราก็วางเฉยก่อนนี่แปลว่าเบื้องแรกของการเจริญกรรมฐานทุกคนต้องมีสรงอารมณ์ทรงพรมิหารสี่จึงจะเป็นนักกรรมฐานที่แท้จริงผ้าจิตของทุกคนทรงพรมิหารสี่ได้ สิงก็ทรงตัวสมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็ผ่องใสวิปัสนาญาณก็ดีจะรวงความว่าพะมีหาศีนี่ต้องมีอยู่ในกําลังใจเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เจริญกรรมาฐานไม่ใช่เฉพาะเวลาเจริญกรรมาฐานคือในขณะใดที่เราตื่นอยู่อารมณ์ก็ต้องทรงตามนี้และปฏิบัติตามนี้ ใหม่ๆม,มันก็จะพลาดไปบ้างอะไรบ้างกปของธรรมดาอยู่ในเกณฑ์ฝึกเพราะเราต้องฝึกถ้าเราสามารถจิตทรงพระมิหารสีได้แน่นอนเรื่องสินไม่ต้องไปถามว่ามีกี่ทิข้าบทไม่ขาดทุกไม่ขาดทุกสิข้าบทไม่บกพร่องเรื่องสมาธิที่ปฏิบัติขึ้นชื่อว่าการปฏิบัติสมาธิจะทรงฌานได้ตลอดวันกําลังวิปัสสนาญาณจะแจ่มใส สามารถตัดกิเลสได้แบบรวดเร็วอันนี้ก็พูดกันตามแบบต่อไปก็มาพิจารณาเรื่องศีลศีลทั้งหมดทุกที่ขาบทจะทรงอยู่ได้เพราะเมตตาความรักกรุณาความสงสารทุกข้อถ้าเรามีความรักจะมีความสงสารศีลทุกข้อไม่ขาดในเมื่อเรารักเราสงสารเราก็ทำร้ายเขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้สิ่งข้อที่เป็น ชิ้ข้อที่สองในเมื่อรรักเราสงสารก็ขโมยเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้สิลข้อที่สามการแย่งความรักถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็แย่งความรักเขาไม่ได้ศิ้ข้อที่สี่มุสาวาตถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็โกหกไม่ได้ชิ้นข้อที่ห้าการดื่มสุราเมลัยเป็นของเลวถ้าเรารักตัวเรารักคนที่บ้านแล้วก็ไม่สามารถจะดื่มสุราเมลัยได้เพราะการดื่มสุราเมลัยมันเลว เราไม่เลวคนเดียวคนที่บ้านเลวไปด้วยวงตระกูลเลวไปด้วยก็รวมความอันตับที่สองต้องเป็นผู้มีศินบริสุทธิ์สำหรับสินบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาจเจริญกรรมฐานก็หมายความเวลาใดที่ยังเตื่นอยู่เวลานั้นสินต้องบริสุทธิ์ในี่นักจเจริญกรรมฐานอย่างแท้แล้วก็เวลาต่อไปต่นนี้อาจจะเฉพาะเวลาในการต่อไปจริงๆ เวลาที่เริ่มภาวนาได้พิจารณาตอนนั้นทุกคนต้องระง,งับดีวร์ห้าประการนิวณ์ห้าประการนี้เราตัดไม่ขาดจะตัดขาดได้สองข้อต่อเมื่อเป็นพระอนาคามีจะตัดขาดทั้งหมดได้เสมอเป็นพระอรหัตนตผลอันนี้เราตัดไม่ขาดในช่วงนี้เราพยายามระง,งับดีวร์เป็นคราวคราว นิวนรณ์ห้าประการคําว่านิวนรณ์แปลว่ากิเลสหยาบที่ทําบัญญาให้ถอยหลังตอนนี้ทุกคนเราต้องทบทวนความรู้สึกขตัวเองว่าเราปฏิบัติกรรมฐานเราปฏิบัติเพื่อทําลายกิเลสแต่ว่านิวนรณ์ห้าประการมันเป็นกิเลสหยาบหยาบที่สุดหรือเป็นกิเลสชั้นเลวที่สุดะพุทธเจ้าอจะจะบอกว่ามันเป็นกิเลสหยาบที่ทําบัญญาให้ถอยหลัง นั่นก็หมายความว่าขณะใดที่มีที่วอนควรใจไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่งเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญาก็คือคนโง่นีวอนห้าประการมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งกามฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศสองความไม่พอใจ สามความง่วงสี่จิตฟุ้งซ่านเกินไปหสงสัยในผลของการปฏิบัติการปฏิบัติเขามีหลักสูตรเขามีระเบียบรู้จักผลแต่เราไปจิตหยาบเกินไปเราเข้าใจมาถึงสงสัยผลการปฏิบัติมันก็เป็นิีวอตัวที่ห้าทื่ก็เลยเป็นคนไร้ผลอาการทั้งอย่างนี้จะต้องยับยั้งในขณะที่เราต้องการใช้สมาธิ ขณะใดาที่เราจะใช้สมาธิขณะนั้นต้องยับยั้งการห้าอย่างอย่าให้ปรากฏขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมโนยิทธิก็ดีคือหลังสูนวิชาสามและพิญญาก็ตานถ้าปฏิบัติแล้วต้องระวังนิวรณ์ตัวสุดท้ายคือตัวสงสัยอย่างการเห็นภาพเราจะเป็นด้ว็เห็นทางตานี่มันไม่ได้มนุษย์จะเห็นทางตาไม่ได้เห็นเทวดาเห็น เห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพระเห็นทางตาไม่ได้เพราะเราไม่มีตาทิพตผู้ที่มีตาทิพ์ก็คือเทวดานางฟ้าหรือพระร่างกายท่านเป,ป็นทิพตาท่านก็เป็นทิพ์อย่างเราเราเขาจะมีได้แค่ทิพยจากักรุยานคำว่าทิพยจากักรุยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใครตาทิพต์น่นก็หมายคว,าว่าเราฝึกให้ใจเป็นทิพต จากนั้นขอบรรดาท่านพูทบริษัทผู้จะฝึกวันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะก็เป็นว่าทบทวนกันใหม่การเริ่มต้นของการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้างคือหนึ่งต้องมีพรหมีหารสีแล้วก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวลานี้นะเป็นไม่จําเป็นแต่ถ้าพรหมีหารสีจำเป็นต้องมีต้งแต่ลืมตามันจะกว่าจะหลับ รายการที่สองต้องเป็นคนมีสินบริสุทธิ์ฝุดฟองตลอดเวลาตั้งแต่ลืมตาจะกว่าจะหลับไปกันรายการที่สามเราจะระง,งับยีวรเป็นคราวๆอันนี้เป็นไปนเวลาเวลาระง,งับตลอดไม่ได้เพราะยังไม่เป็นอนาคามีอนาคามีก็ได้แค่สองข้อตนเราจะระง,งับเฉพาะเวลาที่เราต้องการจิตไปสมาธิเมื่อจิตไปสมาธิแล้วปัญญาก็เกิด ปัญญาจริงๆมันมีอยู่แล้วจะเป็นปัญญาขั้นอ่อนปัญญาที่เกิดจากสมาธิเป็นปัญญาตะกิเลสก็มีที่นั่งอยู่ที่นี่ก็มีนักปฏิบัติรุ่นเก่าแก่รุ่นกึกก็ม่เยอะที่มีความเข้าใจแล้วขอพูดโดยปัญญาตัวนี้นิดหนึ่งปัญญาตัวที่สูงสุดถ้าเราอ่านตามแบบก็จะมีความรู้สึกมันมากมาย้วยเกิน แบบนั้นก็เขียนอย่างนั้นแบบนี้ก็เขียนนี่แตน่นที่สุดเขาเขียนทั้งหมดลงอัดอันเดียวกันคือว่าึงถึงขันห้าว่าทึงร่างกายแต่นี้ถ้าเรามีปัญญากับประเภทที่เรียกว่าไม่มีเวลามากเราต้องการเข้าถึงจุดความเป็นพระอาญาเจ้าเร็วเราจะทำยังไงเข้าขืนไปว่าตามแบบมันก็เสร็จไม่จบ นึกไปนึกมาไม่ทันนึงครึ่งก็หลับไปแล้วแบบนึงยาวก็ต้องถือตามหลักคำพุทธเจ้าถ้าเอาจะยาวจะยาวเพ่หน่อยถ้าวิปัสสนาญาณในตอนนี้ไม่ใช่สมถะนะก็นึกถึงคำที่พระท่านปัญสกุลตายเวลาพระปัญสกุลนั่นคือเป็นวิปัสสนาญาณแต่ว่าดีไม่ดีทั้งพระทั้งคนฟังมันไม่รู้เรื่องเป็นวิปัสสนาญาณ ข้อแรกจะบอกว่าอดิจาวรสังคาราซิ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอล้วก็นั่งคิดถึงศัพท์นี้ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีร่างกายเขาใส่ก็ดีมีสภาพไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นจากเด็กเล็กแล้วเป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่แล้วเป็นนุมเป็นสาวจากหนุ่มสาวปไปวัยกลางคนจากวัยคนเป็นคนแก่จากคนแก่เป็นคนตาย ก็มีอาการป่วยไข้ไม่สบายเสมอต้องประกอบกิจการงานเต็มด้วยความทุกข์ร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ต่อไปข้ออุป,ปาทาวยธรรมมีโนถ้าบ่กเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปค,ค่อยคลยคายจะไปหาความแก่ว่าน้อยๆน่อยๆน่อยๆหลายๆวันก็แก่มากขึ้นอุป,ปาชิตวานิรุจันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในที่สุด ร่างกายทั้งหมดที่เกิดมาในโลกนี้มันก็ตายเหมือนกันหมดต่อมาข้อประทายจะบอกเตแสงบูปสมโมสุโขการเข้าไปสงบกายนั่นเทียวมีความสุขคําว่าสงบกายจะหมายความว่าต่อไปจากชาตินี้ร่างกายอย่างนี้ไม่มีกับเราอีกแล่เราก็ต้องไม่มีร่างกายอย่างเทวดาอย่างนางฟ้าอย่างผมเราต้องการที่จุดต้องการคือนิพพาน อัน,นี้ยาวหน่อยถ้าปัญญาดีกว่านั้นนี่พูดกันทั้งด้านปัญญานะตัวปัญญาถ้าปัญญาดีกว่านั้นเอาให้ย่อกว่านี้มาสนสั้นๆเข้าตามที่พระท่านปานสกุลเป็นตามพระบาลีว่าจิรังวตยังกายโยเอาแค่นี้ก็แล้วกันบาลีไม่ต้องว่ามากซึ่งท่านแปลว่าร่างกายโอหนอร่างกายนี้ อีกไม่นานนักก็มีวิญญาณไปปราดแล้วสมัยความอีกไม่นานวิญญาณจิตใจก็ไปจากร่างกายนี้แล้วในเมื่อมันตายก็เป็นวัตถุที่ชาวบ้านเขาทอดทิ้งคนตายไม่มีใครเขาอยากได้เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าที่พระเจ้ากล่าววิจริงไม่จริงถ้าคิดอย่างนี้เสมอๆนี่สุก,กจิตจะสงบจากร่างกาย ไม่เห็นประโยชน์ของร่างกายแต่ว่ายังในเมื่อยังมีชีวิตอยู่เราก็ประคับประคองมันตามหน้าที่มันหิวก็ให้มันกินมันหนาวหาของอุ่นมาให้มันร้อนหาของเย็นมาให้แต่ว่าถ้ามันตายเมื่อไรนั่นดีเราจะไปสู่ที่ทสถานที่เรามีความสุขยิ่งกว่านี้และสุดลอดการนี่วิปัสสนาญาณต่นนี่วิธีปฏิบัติ เป็นนั้นว่าการเตรียมการเบรื้องต้นมีพรมิหารสี่ก็ดีมีสิงก็ดีมีสมาธิก็ดีมีปัญญาก็ดีถ้าเป็นอารมณ์อย bon ่างอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรมิหารสี่ก็ได้บ้างลืมบ้างเผลอมั่ง ong, ไม ong, oh ่เผลอมั่งเผลอน้อยก็ไม่เผลอสิงก็ง ong, ong, ทรงตัวมั่งเผลอมั่งทรงตัวมั่งเผลอมั่งสมาธิก็ได้บ้งางเหลวไหลบ้างเลอะเลือนไปบ้าง ปัญญาก็คิดได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนี้ต่านถือว่าทุกอย่างอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิแต่ความจริงทุกคนถ้ามีจิตขั้นอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิถ้าเวลาจะตายจริงๆถ้าจิตใจที่เป็นรมสมาธิทรงอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติมีความสำคัญคือพุทธานุสติก็นึกถึงพระพุทธเจ้า เพียงแค่นี้ถ้าปรากฏภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นแค่นี้ทุกคนไปสวรรค์หมดนี่กาลังวิจการเจริญสมาธิอย่างเบาถ้าทุกคนมีกําลังสมาธิขั้นอุปจารสมาธิคือว่ามีปีติมีความอิ่มใจพอใจในการเจริญสมาธิหรือปัสนาญานถึงแม้ว่าจะทรงพรมหารสี่ก็ทรงพรมหารสี่ที่ความเต็มใจไม่ใช่จําใจอย่างข้อแรก การจะท่งสินก็ส่งสินด้วยความเต็มใจการจะสมาธิก็ทรงสมาธิได้ความเต็มใจ,จ,มมมมตมใจแต่ว่ากําลังใจยังไม่ถึงฐานสมาบัติยังมีความชุ่มชื้นอย่างนี้ถ้าเวลาตายจากคนท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ได้ตามชอบใจสวรรค์หกชั้นนี่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เลือกได้ตามชอบใจไปสวรรค์กันแน่ ให้กำลังใจแน่วแน่กว่านั้นมีจิตทรงตัวเป็นฌานตายจากความเป็นคนก็ไปพรหมโลกตอนนี้ถ้าเราฝึกวิปัสสนาญาณว่านิจาวันสสงขาราสสงขานทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ้อยก็ดีหรือว่าจีรังวิญญาณกายโยคือร,ร่างกายนี้ไม่ท้าวิญญาณก็ไปแล้วเป็นเป็นภาเป็นภาระเป็นของที่จะบ้านเขาทิ้ง เหมือนกระท่อนไม้ที่ไรประโยชน์ร่างกายไม่ประโยชน์เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกถ้าบังเอิญเวลาใกล้แย่าตายทุกขเวทนามันมากจิตใจมาน้อมถึงตรงนี้ว่าร่างกายนี้ไม่เต็มไม่ได้ความทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเพียงแค่นี้แล้วตายเวลานั้นไปนิพพาน,นทันทีนี่ว่ากันถึงอันี้ส่งให้ฟังว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ ถ้าทุกวันสองก็สินถ้าวันนี้คิดว่าจะสอนอารูปัานก็เห็นว่าไม่เหมาะกับบรรดาญ,ญาโยมพุทธศาสนัส่วนใหญ่แต่นี้ต่อไปก็มาพูดกันถึงัการมโนยิทธิเพราะเวลามันมากคําว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจอันนี้ก็ขอบอกบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททราบว่ามโนยิทธิเขาปฏิบัติกันยังไงมาจากไหน คำว่ามาโนยิทธิจร,จริงๆมาจากกรรมฐานสามกองมโนยิทธิแปลว่ามีนิทางใจเนี่ยเป็นหลักสูตรวิชาสามร่วมมิญญาหกเป็นกรรมฐานสามกองกองที่หนึ่งเรียกว่านาปานนสติคือรูล้ลมหายใจเขาออกในกรรมฐานสี่สิบกองที่สองเป็นพุทธานุสติ ว่าขณะที่รู้ลมหายใจเขาออกครูจะแนะนําให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งนี่การนึกถึงพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพุทธานุสติในกรรมฐานสี่สิบอันนี้การนึกถึงพระพุทธ,ธ,ธร,นนร,ร,รูปเราต้องนึกถึงสีถ้าบังเอิญพระพุทธรูปองค์นั้นสีทองเป็นสีเหลืองเรามีความรู้สึกว่าพระองค์นี้มีสีเหลืองเวลานั้นเป็นกระสิณ เป็นปีตาาิกะกัลสินถ้าพระพุทธรูปสีขาวเป็นโอทาจักสินสีเป็นกัลสินองค์เป็นพุทธรูปถ้านึกถึงองค์ท่านเป็นพุทธาตินึกถึงสีเป็นกัลสินถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใสเป็นอาโลกัลสินทนี้ก็มีหลายคนนี่ก็ถามว่าวโนยิทิมาจากไหนบอกก็้วยนะ บอกให้ก็ทราบว่ามาจากกรรมาฐานสามสากองในกรรมาฐาน40สร่วมกันคือหนึ่งอานาปานุสติคือลมให้ใจเข้าออกสองพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าสามกสินนึกถึงสีของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเวลาจเจริญจริงๆก็ใช้กำลังขั้นต้นแค่อุปจาระสมาธิ แต่ว่าพอจิตเข้มแข็งก็ใช้กำลังเข้าถึงฌานสี่เอาวิธีปฏิบัติดีกว่าวิธีปฏิบัติอันดับแรกคำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมไม่ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้าก็นึกตามวันะมะเวลาให้ใจออกร็นึกตามวปะทะคำวรรา,ามิสี่คำคือนมะปะทะใ้าก็ถามว่านะมะปะทะมาจากไหน ก็ตอบว่าเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิทธาภาวนาวนามัทะก็รวมเป็นกรรมฐานสี่กองร่วมกันคือหนึ่งรู้ลมหายใจเขาออกเวานาปานสติสองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธานติสามนึกถึงนึกถึงสีของพระพุทธรูปเป็นเป็นกสินแล้วก็สี่ภาวนาวนณามัทะเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิดินน้ำลมไฟ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกแนวพระทะแลวนี้ครูจะให้ภาวนาเพียงแค่สิบนาทีพอหลังจากสิบนาทีไปแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนําแต่ถ้าว่าขนะที่ท่านภาวนาสิบนาทีนี้ยอย่านึกว่าเวลาเล็กน้อยมันไม่ใช่เล็กน้อยเลยมันมากในช่วงสิบนาทีนี้อาจจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก อาจจะคิดนัน่นคิดนั่นคิดนี่ลืมภาวนาไปบ้างก็ได้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอารมณ์ใจที่เราคบนิวรณ์มานานไอ้ตัวคิดนอกเรื่องรา,ราวนั้นเป็นนิวรณ์พอเรารู้สึกตัวก็เริ่มจับอารมณ์ใหม่รู้ลมหายใจเข้าจะออกภาวนาตามหลังจากนั้นเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือคนก็นั่งคนาให้ทราบว่าคนดั้นจะเข้าไปแนะนํา ตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันทีแล,แล้วก็เลิกสนใจมหาไมใจเขาออกเขาจะแนะนำด้านธรรมะในด้านการตักกิเลสให้น้อมใจไปตามเสียงตั้งใจฟังตามเสียงเขาพูดน้อมใจไปตามขณะที่ฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตจะค่อยๆว่างจากกิเลสชั่วคราวเขาเห็นว่าจิตว่างมากแล้วจะจิตที่เราเข้ามามีความเปทิพย์ไม่ได้เพราะกิเลสมัหุ้มหอ เมื่อจิตห่างจากกิเลสจิตกิมีสภาพใสความเป็นทิพย์ก็เกิดเนึงคำเป็นทิพย์ขอพูดนิดหน่อยคําว่าทิพย์กุยญ,ญานนี่ไม่ใช่แปลลูกตาเป็นทิพย์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจค่ายตาทิพย์คือใจเป็นทิพย์ตั่งเองในงใจเป็นทิพย์ที่บรรดาญาโยงพระบริสัทธ์ได้เห็นได้ไม่เสมอกันไม่ใช่นา้าไม่ใช่รูแบ่งให้น้อยไม่ใช่อย่างนั้นเป็นว่ากําลังใจสะอาดไม่เท่ากัน ถ้าท่านผู้ใดใจสะอาดมากท่านบนนั้นจะมีจิตจะสะอาดมากแล้วก็มีความรู้สึกทางจิตด้วยจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสด้วยจะแจ่มจะชัดเจนมากแล้วก็ถ้าใจสะอาดาปกลางจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพไม่ชัดนักถ้าสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกเพราะจิตไม่เห็นภาพแต่ทั้งนี้คอยเชื่ออารมณ์แรก อารมณ์ความรู้สึกแรกเป็นทิพมันถูกต้องเสมอให้ช่วยอารมณ์นี้ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นความรู้ความเห็นยังยังไม่มีในเมื่อครูพูดสอนก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้าบางเขาถามถึงความรู้สึกถ้าท่านที่ได้อย่างอ่อนมากมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพท่านที่ได้อย่างกลางมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัดจิดเห็นไม่ใช่ตาเห็นนะ ท่านดีได้อย่างเข้มข้นสะอาดมากมีความรู้สึกเข้าจิตภาพชัดเจนแจ่มใสามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ตอบตามความรู้สึกจะไม่ผิดแต่อย่าสงสัยแล้วก็ถามว่าท่านคนนั้นเป็นหญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกหากว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นเขาจะแนะนําให้ท่านไปพระจุลามุานีเจิีสถาน เชื่องตั้งอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นที่นวัสก,การของเทวดาแลวพรมหลังจากนั้นที่มีใจเข้มแข็งพอเขาจะแนะนําให้ไปที่ที่ทิศผ่านอรบรรดาญ,ญาโยงพรบริษัททุกท่านตอนนี้ไปขอทุกท่านหันหน้าไปทางพระพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน